ตอนอภิมหาเศรษฐีโนบิตะ จืดนี่นี่ยืย
เจ็บนะโดราเอมอนไม่ใช่ความฝันจริงๆด้วยอ่ะ ดีใจจังเลย
หืม
โอ้โห เงินแตะเอียหนึ่งหมื่นเยนที่เคยได้จากคุณลุง
อ่าคิดไปถึงเลยนะว่าสอดอยู่ในหนังสือการ์ตูนเล่มนี้นะ
อืมถ้าไม่เห็นคงนึกไม่ออกแน่เลยอ่ะ
อืมก็นั่นนะสิเนอะเออเออเอา
ดีล่ะจะเอาไปซื้ออะไรดีนะ
อันนี้นี่นี่เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อน
รีบซื้อโมเดลเครื่องบินก่อนดีกว่าต่อจากนั้นก็ซื้อแผ่นเกมเกมการ์ดด้วย
เฮ้ยถ้าเอาไปใช้ฟุ่มเฟือยเดี๋ยวเงินก็หมดเกลี้ยงหรอก
แต่ถ้าไม่ใช้มันก็จะยิ่งน่าเสียดายนะ
หนึ่งหมื่นเยนนะ ซื้อของได้แค่ไม่กี่อย่างก็หมดแล้วล่ะ
ฮะจะเออ
โอ้โห
ก็นั่นน่ะสิสาเหตุเป็นเพราะค่าเงินมันตกน่ะ สมัยพวกเราเป็นวัยรุ่นราเมงชามละสามร้อยเยนเองนะคิดถึงช่วงนั้นจังเลย
อะไรอะไรก็แพงขึ้นไปหมด คุณตาบอกว่าในยุคของท่านน่ะ จ่ายแค่เซนเดียวซื้อลูกอมได้ตั้งสองเม็ดนะคะ
เออจะว่าไปบ้านเราเคยมีเงินรินด้วยนี่นะเธอรู้จักไหม
หืม
ค่ะ แต่ว่าไม่เคยเห็นหรอก
นี่
หืมฮะ
มานี่มานี่ เซนกับรินที่ได้ยินเมื่อกี้น่ะมันคืออะไรเหรอ
อ๋อเป็นชื่อหน่วยเงินในสมัยก่อนนะดิ หนึ่งเซนคือเศษหนึ่งส่วนร้อยของหนึ่งเยนแปลว่าหนึ่งร้อยเซนเท่ากับหนึ่งเยนไงเล่า
ฮะ แล้วหนึ่งเซนเนี่ยนะซื้อลูกอมได้
อ๋อใช่ ส่วนรินนั่นก็คือเศษหนึ่งส่วนสิบของหนึ่งเซน หนึ่งหมื่นรินจึงเท่ากับหนึ่งเยน เห็นว่าเคยมียุคที่ซื้อขนมได้ด้วยเงินแค่หนึ่งรินด้วยละ
ถ้ามีเงินหมื่นเยนในยุคของคุณตาของคุณแม่จะเป็นยังไงเหรอ
ฮ่าก็เป็นเศรษฐีเลยอะสิ
ถ้าเกิดในสมัยนั้นก็ดีสินะอืมอืม
อืมสมัยนั้นนะนะนายก็ไม่ได้แตะเอียเป็นหมื่นเยนหรอกนะ
อืม อื มอ๋อจริงด้วย คิดอะไรดีๆออกแล้วนี่มาทางนี้หน่อยสิ
ฮะอะไรอะไรอะไร
อืมอืมมา
หืม อะไรเหรอ
อืมมาเอาตู้ตีต่างออกมาหน่อยดิ
เอ๋ยฮะ อ๋อฮะ อืมฮะ
สมมุติว่า โลกแห่งนี้เป็นโลกที่มีค่าเงินถูกมาก แต่ว่าเงินหมื่นเยนของผมยังคงอยู่เหมือนเดิม
เออ ฮะเออ
เงินจะถูกลงสักแค่ไหนนั้นเนี่ยอยากได้หกเล่มมาตั้งนานแล้ว
โอ้ยซื้อเยอะอีกแล้วนะนายอ่ะ
มีอีกไหมนะ
ทั้งหมดสิบเล่มสามเซนห้ารินครับ
โดราเอมอนมันเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อเศษหนึ่งส่วนพันของสามร้อยสิบห้าเยนไงเล่า
ก็หมายความว่า
ถ้าจ่ายหนึ่งเยนนายก็จะซื้อได้ยี่สิบแปดเล่มครึ่งยังไงเล่า
โอ้โหถูกจัง นี่ครับหนึ่งหมื่นเยน
ว่าหนึ่งหมื่นเยนผมไม่มีเงินทอนมากมายขนาดนั้นหรอกครับก็เป็นลมเดี๋ยว
น่าจะเตรียมเงินทอนเอาไว้ให้พร้อมนะ
โถก็มันคนละสมัย
ดีละไปซื้อแผ่นเกมโมเดลเครื่องบินแล้วก็เกมการ์ดดีกว่า
เอาเอา
ขอบพระคุณที่อุดหนุนนะครับทั้งหมดหนึ่งเยนสามสิบเซนครับ
อ่ะครับนี่ครับ
อืมอ่ะฮะเออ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 คือว่าหมื่นเยนผมไม่มีทอนหรอกครับ
โอ้ อุตส่าห์มีเงินเยอะแล้วแท้ๆกลับใช้ไม่ได้อ่ะ
อืมทำให้กลับเป็นโลกเดิมดีกว่าละมั้ง
ถ้าแตกแบงค์หมื่นเยนได้กะจะให้โดราเอมอนหนึ่งเยนแท้ๆเลยนะเนี่ย
หืยอะไรกันให้แค่หนึ่งเยนเนี่ยนะเออเออแต่ว่าหนึ่งเยนในโลกนี้มันจะหาย
ฮะ
ซื้อแป้งทอดเนี่ยตั้งพันชิ้นน่ะนี่โนบิตะรีบไปธนาคารเลยเอาเงินหมื่นเยนไปฝากแล้วก็ถอนออกมาเท่าที่จะใช้แป้งทอดหนึ่งพันเยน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 
อืมอืมอืม เฮ้ยงั้นก็น่าจะบอกตั้งแต่แรกแล้ว
แป้งทอดหนึ่งพันเยนแป้งทอดหนึ่งพันเยนแป้งทอดหนึ่งพันเยนฮ่า
โดราเอมอน
ฮะ
ฉันถอนมาแค่สองพันเยนก่อนน่ะ
เอาเอาว่าไงทำไมอ่ะ
อ่ะ เอาไปหนึ่งเยนเป็นแบงค์สิบเซนสิบใบ
ชโย แป้งทอดหนึ่งพันเยนจ้าแล้ว
เอาละ จะอยากซื้อของที่อยากได้ให้หมดเลย เออแท็กซี่ <laughs>
จะไปไหนดีล่ะครับ
ครับไปส่งที่ห้างสรรพสินค้าทีครับ
ไม้กอล์ฟที่พ่ออยากได้นี่
เสื้อโค้ทนี่สวยจังเลยโนบิตะ
ขอบใจมากนะลูก
ขอบใจนะลูก
แหมของขวัญเล็กๆน้อยๆจากผมนะครับแต่ที่ซื้อมายังมีอีกเยอะเดี๋ยวเขาจะมาส่งนะครับ
คุณโนบิครับมาจากห้างโยซิโกชิครับ
จากร้านเครื่องไฟฟ้าครับ
จากห้างฮิคุชิมะครับเอาของมาส่งครับ
ขอบคุณนะครับโอ้โหขนาดนี้เชียวซื้อมาเยอะไปแฮะจะเอาเข้าบ้านไม่หมดแน่เลยจริงสิบ้านข้างๆนะ
เอ
เฮ้ยอยากซื้อบ้านนี่ในราคาพันเยนได้จ้าโอ้ย
นี่นี่ใจแอนเอาขึ้นมาเถอะนะ
ตัวคุณน่ะยืมเล่นนิดเดียวอะไรนักหนาเนี่ยฮะหวงอ่ะ
โอ้ยฉันเล่นบ้างเซ่
อะตกแล้ว
นะง่าย
เฮ้ย
เงย
บังคับให้ดีๆหน่อยดิ
โอ้ยนั่นนั่นมันอะไรกันอ่ะ
โอ้ยอะไรอ่ะโมเดลเครื่องบินขนาดใหญ่นั่น
เฮ้ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอ่ะ
ดีละเดี๋ยวฉันจะโชว์ฝีมือการบังคับให้ดูเอง
เฮ้ยอย่านะอย่าอย่าขอร้องนะอย่าเลยนะแอนนะ
ไม่สนเออไป
โอ้
เจ๋ย
โอ้ โอ้ย ล่วงไปตรงลานว่างแล้ว
เครื่องเครื่องบินของฉัน
เฮ้ยไปดูหน่อยไปดูหน่อย
เครื่องบินเครื่องบินบังคับที่ฉันเพิ่งจะซื้อมา
ขอโทษนะขอโทษ
ฮะ
โอ้โห
โอ้โห
ว้าว
ว้าวว้าว
เอ้ยเท่เป็นบ้าเลยของโนบิตะทั้งหมดเลยเหรอเนี่ย
ใช่แล้วล่ะมันถูกฉันก็เลยซื้อมาอยากได้ไหนก็เอาไปเลย
เฮ้ยมันจะดีเหรอโนบิตะฮะดีเหรอ
ใจแอนแหมทำเสียงอ่อนเสียงหวานเรียกโนบิตะชนะคิดอะไรอยู่ฮะ
เฮ้ย เดือดโหจริงๆเลยแกแค่ก็มีถูกๆมาไปครึ่งเดียวเองอย่าโวยวายมันมากนักได้เปล่าอ๋อ นะ คุณท่านโนบิตะ
ใจร้ายอะใจร้ายใจร้ายค่ะ
อย่าละแก
โอ้ยโอ้ย
ไปเลยให้ฉันเลือกก่อน
ซูนิโอฉันจะเลี้ยงข้าวเป็นการขอโทษแล้วกันนะ
อะเดะ ฮะ
โอ้ยน่ากินจัง
น่ากินจังเลยนะ
น่ากินก็กินกันเลยของหวานอ่ะฉันสั่งมาให้แล้วด้วย
ฝากตัวด้วยนะคะ
จะทานแล้วนะคะ
ทุกคนถ้าอยากได้อะไรก็บอกนะฉันจะซื้อให้หมดทุกอย่างเลย
มันจะดีเหรอครับคุณโนบิตะ งำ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 หน่อย
โนบิตะทำแบบนี้ระวังจะซวยทีหลังนะ
พูดอย่างนี้ล่ะ แน่อ่า อย่ามาพูดจาเสียมารยาทกับท่านโนบิตะนะ
เงินมันน่ากลัวนะรู้ไหมอ่ะ
เออท่านโนบิตะไม่ต้องไปใส่ใจเขาหรอกนะครับเจ้าซูนิโอนะมันก็แค่อิจฉาท่านเท่านั้นแหละครับเอาล่ะประทานต่อกันนะครับท่าน ทานไปเลยไม่ต้องเกรงใจนะครับงำ
งำงำโหอร่อยจังเลย
เนี่ยคือนี่ฉันเป็นห่วงบ้านนะขอกลับก่อนละ
เออให้ผมติดตามไปด้วยได้ไหมครับ
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เอาเหรองั้นฟูด
ทุกคนอยากสั่งอะไรก็ตามสบายเลยนะฉันไปละ
ขอบคุณมากนะครับท่านโนบิตะ
อร่อยเลยอ่ะ โนบิตะ เงินน่ะมันน่ากลัวนะรู้ไหม ดูก่อนได้เลยนะคะสนใจไหมคะ
อะไรกันคะบ้านเราไม่มีเงินมากขนาดนั้นหรอกค่ะ
กลับไม่ได้แล้วอย่ามารบกวนกันเลย
ไม่ต้องปิดบังแล้วนะครับคุณใครๆก็ทราบว่าบ้านของคุณรวยรวยรวยมากครับ
ใช่ครับเออฝากเงินกับธนาคารของเราดีกว่านะครับ
ค่ะสนใจจะทำประกันชีวิตไหมล่ะคะ
ฉันจะลดราคาพลอยให้คุณนะคะ
ยังกลับบ้านตอนนี้ไม่ได้อ่ะ เฮ้ย
คุณโนบิโนบิตะใช่ไหมครับ
เออใช่แล้วครับ
ส่งเงินมาให้ฉัน
ฮะ
แล้วเอาเงินมา
เอออย่านะเงินอะไรผมไม่มี
เอามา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 
รอดไปทีขอบคุณมากนะครับที่ช่วยผมเอาไว้
ไม่เป็นไรหรอกทางเราต้องหาที่ต้องขอบคุณนะนะลูกเพ่
เพราะว่าเราจะจับตัวเธอเป็นตัวประกันและเรียกค่าไถ่เยอะๆไปเลยไง เยอะเฮ้ย เวลละเวล อืมเว้ยยางหน้าขวาแตกทำไมต้องมาแตกตอนนี้ มีอะไรฮะ
ขอตัวโนบิตะไปก่อนละ
อ้าวแย่งเฉยๆอย่างเงี้ยนะ
เฮ้ย
ฮะ โนบิโนบิตะของฉันต่างหากแล้วอ้าวมาด้วยกันซะดีๆนะ
ส่งตัวโนบิตะมาให้เราซะ
โอ้ฝันไปเถอะอยากเฮ้ย
เฮ้ยปะโถอะไรก็ไม่ดีๆหน่อยเด้
ลูกพี่พวงมาลัยพวงมาลัย
เอาลืมว่า
อะไรเนี่ย
โอ้ยไม่เอาแล้วฉันไม่อยากเป็นเศรษฐีอีกแล้วอะทำให้กลับเป็นโลกเดิมดีกว่า ช่วยทำให้กลับเป็นโลกเดิมทีนะ
อ้าวเดี๋ยวปึ้มเอิมอ่ะเดี๋ยวเออ
หนังสือราคาสามร้อยเก้าสิบเยนใช่ไหมส่วนขนมก็ร้อยสามสิบสามเยนโอ้ยแพงชะมัดเลยแบบนี้หนึ่งหมื่นเยนหายไปในพริบตาแง่แง่ เงินทอนครบไหมเนี่ย
โอ้ยจริงๆเลยนะ
สี่ห้าหกเยนโอ้ยครบอ่ะ เฮ้ย เออหนึ่งเยนตกลงไปในท่อแล้ว
อืม
ไม่เจอ
ตัดใจทิ้งไปซะจะดีกว่าละมั้ง
เฮ้ยเงินหนึ่งเยนมันมีค่ามากนะจะให้ฉันทิ้งไปได้ยังไงกันเล่า
อ้าวอ้าวโนบิตะโนบิตะอดทนเอาไว้นะอดทนไว้
จะเอ้ย